สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เราก็เลยได้มาถ่ายวิดีโอข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้ต่ายอยู่ที่ปาร์คเลนนะคะ ข้างๆ ตึกสรชัยเอกมัยนะคะ IT Essential Thailand สำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่ตึกสรชัยชั้น 15 แล้วเราก็ยังมีสาขาอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ องค์กรก็จะมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่หนึ่งและมีสาขาอยู่อีกที่หนึ่งหรือว่าหลายที่นะคะ แล้วองค์กรลักษณะแบบนี้จะมีวิธีการในการ monitor ระบบ network ขององค์กรยังไงให้ครอบคลุม ได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็ว และมีการบริหารจัดการที่ง่ายคะ วันนี้ IT Essential ก็มีเครื่องมือดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือตัว PRTG Remote Probe ค่ะ
Remote Probe จะช่วยตรวจสอบ Network ย่อยต่างๆ ที่แยกออกจาก PRTG Core Server ขององค์กรด้วย Firewall และช่วยให้ทราบสถานะของ Remote Location เราจะติดตั้งเพียงแค่ 1 Remote Probe หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เป็นการกระจายการมอนิเตอร์โดยรับข้อมูลจากระบบที่รัน PRTG Core Server และวางลงบนเครื่องที่มี Remote Probe ค่ะ PRTG Remote Probe สามารถติดตั้งได้ง่ายๆนะคะใน 4 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการจัดเตรียม PRTG Core Server กันก่อนค่ะ โดยเข้าระบบผ่าน PRTG Web Interface ไปที่ Main Menu เลือก Setup เลือก System Administration เลือก Core and Probe และเข้าไปตั้งค่า Probe และที่ Probe Connection Setting ค่ะ โดยค่าเริ่มต้นของ Core Server จะยอมรับการเชื่อมต่อจาก Local Probe IP 127.0.0.1 เท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยที่สุด แต่จะไม่อนุญาตให้ Remote Probe เชื่อมต่อกับ PRTG Core Server ของเราค่ะ และเพื่อให้ Remote Probe เชื่อมต่อกับ PRTG Core Server ได้ ให้เลือก All IP Available on this computer เป็นการอนุญาตให้ IP ทั้งหมดที่อยู่ในระบบ Core Server ยอมรับ Probe ที่จะเชื่อมต่อเข้ามาค่ะ ต่อมาคือการตั้งค่าในช่อง Allow IP ระบบจะให้เราใส่ IP address ของคอมพิวเตอร์ที่จะติดตั้ง Remote Probe ค่ะ ให้เราใส่คำว่า any ตัวพิมพ์เล็กนะคะ เพื่อให้ PRTG Core Server ยอมรับ Remote Probe ที่เชื่อมต่อมาจากทุก IP address ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกการตั้งค่า ระบบจะให้ยืนยันการ Restart ให้กดโอเคนะคะเพื่อ Restart มาถึงขั้นตอนที่ 2 นะคะ การดาวน์โหลด Remote Probe Installer บนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการจะติดตั้ง Remote Probe ค่ะ โดยดาวน์โหลดผ่านทาง PRTG Web Interface ให้เพื่อนๆไปที่แถบ Main Menu เลือก Setup เลือก Download and Tool เลือก Remote Probe Installer และคลิก Add Remote Probe ค่ะ ถัดมาเตรียมการตั้งค่าและดาวน์โหลด โดยคลิกเลือก Prepare and Download ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ติดตั้ง Remote Probe คลิก Install เพื่อเริ่มกระบวนการติดตั้ง Remote Probe และรอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะคะ Remote Probe จะเชื่อมต่อกับ PRTG Core Server โดยอัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะ ให้คลิก Continue ค่ะ และคลิก Finish เท่านี้เองนะคะ จะเห็นว่า Remote Probe ได้ติดตั้งในคอมพิวเตอร์เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การอนุมัติ Probe ใหม่ ถ้าเราต้องการให้ PRTG ทำการค้นหาอุปกรณ์โดยอัตโนมัติ ให้คลิก Approve and Auto Discover New Probe ค่ะ เพื่อรวมเอาอุปกรณ์ที่ติดตั้ง Remote Probe มาไว้ใน Device Tree ค่ะ และสร้างเซ็นเซอร์ที่เหมาะสมให้โดยอัตโนมัติ หรือสามารถเลือกอนุมัติเฉพาะ Remote Probe โดยไม่ต้องให้ PRTG ค้นหาโดยอัตโนมัติก็ได้นะคะ ให้คลิก Approve New Probe แล้วเราจะเห็น Probe แสดงอยู่ใน Device Tree ค่ะ PRTG จะสร้างชุดเซ็นเซอร์สำหรับ probe โดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถตรวจจับคอขวดในระบบ probe ได้ทันที แนะนำให้เก็บเซ็นเซอร์เหล่านี้ไว้นะคะ และตอนนี้เราก็สามารถสร้างกลุ่มอุปกรณ์และเซ็นเซอร์สำหรับการมอนิเตอร์ผ่าน probe ใหม่ได้แล้วค่ะ
PRTG ยังมีความสามารถอีกมากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามความสามารถของ PRTG ในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามี ITE Channel แล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย